เทศครับหรือ Visa Academy ครับ นี่คือทีม DREAM TEAM ครับหรือเด็กๆมาจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์เป็น DREAM TEAM ชนะ1เสมอ1ครับโอ้ แต่วีซ่านี่แข่ง1ชนะ1ครับทำให้มี3คะแนนนี่ใครมีลุ้นเข้ารอบทั้ง2ทีมครับจังหวะนี้โอ้โหฟังเสียงครับผม ฟังเสียงครับโอ้ วีซ่าหรือสารสาสน์วิเทศครับไกบอลไปครับ สู้ๆนะวีซ่าครับมาแล้วครับ FC ของวีซ่าหรือสารสาสน์วิเทศเดียวโอ้โห จังหวะนี้เกมน่าจะสนุกครับคู่นี้ครับอยู่กับบอลครับหมายเลข26ครับฟรีคิกครั้งแรกของเกมครับ เปิดเข้าไปลุ้นหน้าประตูโอ้ย กองหลังของสารสาสน์วิเทศครับสกัดออกไปครับเป็นเตะมุมครั้งแรกของDREAM TEAM ครับ เปิดเข้าไปหน้าประตูมงโอ้โห บอลติดสารสาสน์วิเทศเล่นสั้นๆครับหมายเลข29จีเข้ามา โดนโอ้โหพลิกสวยครับหมายเลข28ของสารสาสน์วิเทศ จีโอ้โหลื่นครับแม่ โดนยังได้ครับ ยังได้โอ้โหโดนสะกิดออกไปครับสารสาสน์วิเทศครับยังได้ เปิดเข้าไปจี้เข้าไป โอ้ยโอ้ยมีเสียงนกหวีดครับเอาแล้วครับ เป็นฟรีคิกของสารสาสน์วิเทศครับผมเอาแล้วครับกรรมการเช็คความพร้อมในเขตโทษจ้องตาเขม็นแล้วตอนนี้ฟรีคิกเปิดเข้ามา ยิงไปโอ้ เป็นประตูของสารสาสน์วิเทศครับโอ้ ออกนำDREAM TEAM ไปแล้ว1-0ครับ โอ้อย่างเร็วเลยครับผมหน่อยครับสู้ๆเขาสารสาสน์วิเทศโอ้แฟนคลับสารสาสน์วิเทศนี่ เยอะเลยครับในเม้นโอ้ยเปิดมา แถว2เอาแล้วครับDREAM TEAM ยิง โอ้ โอ้ครับเสียงนี่เกลียวกราวเลยครับตอนนี้ โอ้ DREAM TEAM หรือสุรธรรมพิทักษ์ครับ ตีเสมอ สารสาสน์วิเทศไปแล้วครับ1-1ครับโอ้ ยังตัดได้ครับสารสาสน์วิเทศโอ้ยโดนเตะครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของสารสาสน์วิเทศครับ
ด้านกีฬาฟุตบอล
สารศาสตร์เปิดเข้าไปหน้าประตูโอ้ เข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ สารสาสน์วิเทศครับโอ้ ยิงจากครึ่งสนามครับ
ผู้รักษาประตูของทีมนี่
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับจังหวะนี้
มองไม่ชัดเลยว่าโดนเตะ ใจนะ
กลายเป็นสารสาสน์วิเทศครับออกนำDREAM TEAM ไปแล้ว2-1ครับจังหวะเตะมุมของDREAM TEAMครับ
ลูกเตะมุมครับยับมาครับเสา
เปิดเข้ามาโอ้เข้ามือผู้รักษาประตูของสารสาสน์วิเทศครับโทษครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับ
เนี่ย สารศาสตร์17
สารศาสตร์มาใหม่
สารศาสตร์หมายเลข 3เบอร์ที่8
แทงมา แทงไป
8ว่าไง
ล็อกซ้ายล็อกขวาครับโอ้โหแทงย้อนสอน
17 17ว่าไง
โดนลุมแล้วครับเราแล้วครับโอ้ ความสามารถเฉพาะตัวของสารสาสน์วิเทศหรือ Visa Academy ครับเล่นเรากองหลังของDREAM TEAM นี่ต้องทำฟาวล์เลยครับจังหวะนี้
ลูกนี้เดียวเป็นตัวสูงเลย
โอ้
ผมยาวครับพี่โอแล้วลูกนี้ว่าไง
เป
ยาวิมายาวมา
ดเข้ามาติดกองหลังของสารศาสตร์วิเทศเตะมา
หมายเลข11ว่าไง
แถวสอง
11ว่าไง ยังอยู่แหม้หมายเลข8 ยาวครับลูกนี้
โอ ยโดนสารศาสตร์ตัดได้แล้วครับสารศาสตร์แทงมาแล้ว แทงไปแล้วสารศาสตร์เปิดเข้ามาหน้าประตูโอ้โห
แล้วบอลสกัดออกมา
กองหลังของDREAM TEAMสกัดออกไปเลยครับโอ้โห จากประตูสู่ประตูเลยครับ
เตะมุม
เปิดเข้ามาเสาสองโอ้ยบอลออกไปเลยครับ
ยาวมา สัญญาณ
เปิดเข้าไปหน้าประตูโอ้ยเป
ยาว ของทีม
ิดมา โอ้ยไม่มีใครครับตอนนี้
ผู้เล่นหลัง
DREAM TEAM
ง่ายๆครับ
อ้าวโดนสารสาสน์วิเทศตัดได้
หมายเลข
โดนสารสาสน์วิเทศตัดได้
8ว่าไงครับ
ยิงเลยครับจังหวะนี้โอ้ โอ้ สารสาสน์วิเทศครับ
ไม่ทันครับผู้รักษาประตูนะ
โอ้ยิงจังหวะนี้ครับโอ้
หมายเลข4 4ยัดยาวมาตรงกลาง
ยังได้อีกครับสารสาสน์วิเทศ
หมายเลข8ว่าไงครับ
สารสาสน์วิเทศจี้เข้าไปหมายเลข8เปิดเข้าไป
ตัว
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ลูกนี้ว่าไง47ขัดมาครับลูกนี้
โอ้
ครับเป็นประตู
เอาอีกแล้วครับสำหรับสารสาสน์วิเทศครับโอ้โห โอ้
หมายเลข17เนี่ย
ออกนำไปไกลเลยครับ4-1ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ มาแรงเลยครับตอนนี้ครับDREAM TEAMจะเอายังไงครับโอ้ต้องรีบครับจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับสำหรับDREAM TEAM
ผ่าน
เอาแล้วครับโดนสารศาสตร์ปั๊มได้อีก
หมายเลข13ว่าไง หนึ่งจังหวัด คืนหลังมาหมายเลข4
โอ้ครับ
4 ครับมาไกลครับลูกนี้
เปิดเข้าไปใหม่ครับ DREAM TEAM
กองหน้าว่าไง
ยังไงล็อกได้ไหมสารศาสตร์ได้ไหมโอ้ โอ้ มาอีกครับผม ยิงติดติดกันเลยครับโอ้โห
กดเข้าโค้ง
มายังไงครับเนี่ยครับโอ้
รู้สึกว่ารวมเนี่ย
รัวยาวๆเลยครับสำหรับสารสาสน์วิเทศครับโอ้
มาที่ DREAMTEAM 14
DREAMTEAM เก็บได้
สารศาสตร์ลูกนี้มาไงสัญญาณมือเอาใจเย็นลูกใจเย็นไม่เอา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 อย่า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 
มีมือครับแหม ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อย่าลูกอย่าไม่เอาฮะ
มีเรือ
มันไม่มีประโยชน์กับตัวเราเนอะ
ใบเหลืองแล้วครับใบเหลืองว่อนแล้วครับตอนนี้
ไม่มีประโยชน์ครับ
ใบเหลืองครับแม่ว่อนเลยครับตอนนี้วิเทศครับต้องดูไว้เลยครับ เต่งจ๋าขึ้นมาอีกแล้วครับรายการนี้มองไปโอ้โห
โยนมาครับลูกนี้ ดึงออกไปนะ
เป็นบอลสายวิเทศฉกบอลไปได้
40มาหมายเลข6
เล่นสั้นๆครับโอ้บอลจังหวะนี้ครับเป็น
โอกาสที่ 3-2ลูกนี้ ขอโทษเพื่อนครับขอโทษเพื่อนครับดีมากไอ้นาย
เข้าแรงครับจังหวะนี้ ใบเหลืองครับโอ้เป็นใบเหลืองของDREAMTEAMครับ โอ้ยโดนปามลูกนี้จังหวะนี้
มาลูกนี้แม่หมายเลข8
บุรีรัมย์ครับโอเคครับแม่โอ้จังหวะนี้ครับเอาละโอ้ใจเย็นครับโอ้ผู้ตัดสินต้องวิ่งไปห้ามโอ้ผู้โค้ชต้องเข้าไปช่วยเลยครับ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับโอ้ เกมมาเดือดจังหวะนี้ครับโอ้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ โอ้ศักดิ์ศรีครับใจเย็นครับเอาแล้วครับ
แล้วครับแพ้ครับ
โอ้ต้อง ฝึกสอนต้องวิ่งลงไปห้ามเด็กๆเลยครับ โอ้ใบเหลืองครับ
ใจเย็นนะครับรายการนี้เรามีกันถ้วยรางวัลเฉยๆนะ
โอ้
สุดยอดครับ
ใจเย็นครับต้องใจเย็นกว่านี้ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับหายใจลึกตั้งสมาธิดีนะ
ใจเย็นครับต้องใจเย็นกว่านี้ครับกรรมการกำลังเช็คใบเหลืองอยู่ครับจังหวะนี้โอ้ใบเหลืองสะพัดเลยครับจังหวะนี้
มาที่หมายเลข 6ครับ สัญญาณได้เวจาก
หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ
ที่เกียรลงครับ
เป็นDREAMTEAM 1ครับสารสาสน์วิเทศ5 ครับ
ผลสกอร์ก็คือ
เป็นสารสาสน์วิเทศหรือ Visa Academy ครับเอาชนะDREAMTEAM หรือสุรธรรมพิทักษ์ไป
5 ประตูต่อ 1นะครับ
5 ประตูต่อ
ถ้าไม่ผิดพลาดถ้าผิดพลาดกันอะไรก็
1ครับ